Ladies and gentlemen, welcome to Screen Show.
Chernyim Got Talen
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ
ับนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Chernyim Got Talent นะครับ
ครับ
ยังอยู่กัน3
Commentator
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับนะฮะกับผมครับโจ
นะครับ
เบล
พินเหยา
นะครับ และวันนี้หลายๆ คนติดตามบางทีก็มีเฟซบุ๊กมาทาง
ค่ะ
Chernyim
ค่ะ
Got Talent บอกว่า อยากจะโชว์อะไรที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย
อ่าวันนี้เลยจัดให้เลย
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็เลย request เข้ามานะ
ค่ะ
ใช่
กันเยอะนะครับเราก็เลยจัดให้ไปนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญกับคนที่โชว์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน
ตัวอะไรครับเนี่ย
ลิเกครับผม
อ๋
อ๋อลิเก
โปรดมองให้เป็นคนนะครับ
อ ค่ะ
คุณไปลิเก
เป็นลิเกครับเป็นน้องชายของชัยยามิตรชัยครับ
ชื่ออะไรคะ
ไชรูหนูนาครับผม
อ
โอื้
มชื่อเขากับ
ชื่อเขา
เพราะเพราะมาก
พี่ชายเขา
คือพูดกันว่าเป็นนักร้องแบบชนบท
ค่ะ
อืม
ใช่แล้วครับ
อืมโอเคนะครับ
แต่ว่าต้องขออนุญาตทางคณะกรรมการสักครู่หนึ่งนะครับ
ทำไมครับ
พอดีว่าบรรดาแม่ยกของไชรูหนูนา
อืม
ตามมาเป็นกำลังใจและก็เป็นแฟนคลับให้ด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ๋อจะคุยกับแม่แม่
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณแม่ๆสักนิดนึง
อ่ะได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ปองนะครับที่มาจากสุพรรณบุรี
อืม
นำขนมสาลี่มาให้ไชรูหนูนาทานแล้วหวานกรอบอร่อย
อืมเออขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่ดานะครับ จากอ่างศิลา นำครกมาให้ไชรูหนูนาทานแล้วหวานกรอบอร่อยครับ
เดี๋ยวครับคุณชัยรูหนูนาใช่ไหมครับ
ครับ
คุณกินครกเข้าไปได้ไงครับฟันฟางคุณไม่พังอะครับ
ไม่พังหรอกครับเพราะว่าฟันผมเป็นฟันทอง
อ๋อ
อ๋อฟันทองหรือฟันเหลืองครับ
ทองครับผม
อ๋อเป็นเล่มทอง
อาจจะเป็นมุกไก่ขนมครกอะไรอย่างเงี้
เออเป็นอ๋อนึก
ครับผม
ย
ว่าเป็นการเรียกแม่ยกในตัว
ครับผมอีกท่านหนึ่งยังไม่ได้ขอบคุณเลยนะครับ
เชิญค่ะ
อ้าว
จะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณเสียไม่ได้เลยนะครับกับคุณแม่ท่านนี้นะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่แอดนะครับจากสกลนคร
อืม
อืม
นำเนื้อแดดเดียวมาให้กับไชรูหนูนา
อืม อืม
ไม่ใช่เนื้อธรรมดาแต่เป็นเนื้อหมาเสียด้วยไชรูทานแล้ว
อืม เป็นยังไงครับ
หวานกรอบอร่อย
อืมครับ
ทุกวันนี้
อ่า
อืม
ไชรูจะไม่ทานข้าวแล้วครับ
แล้วทานอะไรครับ
ขี้ครับ
ใช่
เออคุณนี่คุณไม่ใช่สุนัขนะครับไปล่องหอนสิครับ
โอ้ อืม บ้า
อ้าว
อุ้ยผมว่าไปเอาดีทางด้านหอนหมา
หอนเหมือนจะ
เออ
ไม่ใช่ครับเออ
โอ้ยอันนี้พูดเล่น
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวนะฮะก่อนจะโชว์อันนี้
ค่ะ
ครับผม
ชุดลิเกหรือชุดอะไรฮะ
คุณเห็นเป็นชุดลำตัดหรือเปล่าล่ะครับ
อืมเขาโชว์ลิเก
ผม
ชุดลิเก
นะ
ชุดลิเกนะครับ
ดูแฟนคลับของเขาสิน่ะ
นี่
เอาถ้าคุณจะโชว์หรือยังครับพร้อมยัง
ครับผม จะโชว์ครับแต่ก่อนจะโชว์นะครับต้องขออนุญาตโทรเช็ควงดนตรีปี่พาทย์สักนิดนึง
ค่ะ อ๋อได้ได้
อ๋อจะเอายังไม่มาครับ
จริงๆต้องมีด้วย
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
เอาโชว์ได้เลยครับเช็คก่อนครับ
โอ้โห
โอ้โทรศัพท์
ลิเกนี่เวลาจะพูดแล้วก็มี
ต้อง
เออว่าเป็น
วงตลอดนะ
เกรกกาย
ท่าทางไงเขาต้องมีรำตลอด
เป็นท่าทางการหยิบโทรศัพท์นะครับต้องเป็น
อ่าฮะ
โอ้
วง
อ่าฮะ
โทรเลยครับ
สวัสดีครับ ปีพาท
พูดยังต้องเป็นลิเก
อ๋อต้องเป็นสำเนียงตลอดเลย
อะไรกันนะฮะไม่ ประธานโทษนะครับ
ทำไมครับ
วันนี้เห็นทีวงดนตรีปี่พาทย์จะมาไม่ได้
อ่ะ
เออเราไปไหนอะครับ
รถดนตรีปี่พาทย์คว่ำที่ลำตะคองโธ
โอ้
่
โอ้ตัวเองเต็งเต็งในตัวเองเต็งเต็งในตัวเองเต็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 งตัวเองเต็งโหนางสารมีโอด
เออ
โห
ด้วย
แล้วอย่างนี้จะแสดงได้ไหมครับ
ไม่มีดนตรีก็คงจะลำบากแต่เพื่อความฝันของชัยรูหนู
โอ้
ใช่ครับกล้าคุณก็ชนะแล้วครับ
นา ต้องรบกวนท่านคณะกรรมการทั้ง3คน
นี่ผมเล่นปีพาทย์กันไม่เป็นนะครับ
ยินดีค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เออ
ทำยังไงครับ
ให้ทำยังไง
ทำเสียงแทนก็ได้ครับ
อืม
ยังไงครับ
คุณพี่โจ
ครับ
เอาแบบว่าเสียงคล้องดีกว่าคล้องดี
ขอ เออขอ
เสียงเคาะ
กว่า
คือคุณต้องคือผมเนี่ยสายดนตรีสากลผมไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไง
เสียงมันจะออกแบบว่า มึงมองกูมองมึงมองกูมองมึงมองกูมอง
อ๋อโอเคอย่างนี้ได้
ค่ะ
อืม
ได้ใช่ไหมครับ
ได้
แล้วก็คุณ
เบล
อะไรนะครับ
เบล
คุณ
เบลค่ะ
เบล
เออโอเคครับ
นะฮะรบกวนทำเสียงชิงได้ไหมครับ
ค่ะ เอายังไงคะ
เจ็บจริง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 
เจ็บจริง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 
อืม
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณพินโยนะฮะ
พินเหยว
พินโย
โอเคครับ
รบกวนนะฮะทำเสียงฉาบ
เสียงฉาบ
ครับทำได้ไหมครับ
ยังไงครับ
แช่
อ๋อ
สั้นๆพอ
แช่
แช่ แช่
โอเคครับ
แช่
เดี๋ยวพาไปฉีดยาฮะ
โอ้
อ๋อ
แม่วัคซีน
เสียง
ใจเย็น
ช่วงนี้หน้าร้อนด้วย
เสียงเสียง เสียงฉาบ
ๆค่ะ
พอดีลืมตัวครับทานเนื้อหมาแต่เดียวเยอะไปหน่อย
อืม อืม
อ๋อ
โอ
ถ้า
นะฮะ
เคครับ
อย่างนั้น
ลอง featuring กันได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ค่ะ
เออ
ผม
วางโทรทัศน์ก่อนไหมฮะ
อืม
เอาโทรศัพท์ครับผม
เดี๋ยวพวกผมช่วยครับ
โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ
ครับผมถ้าใช้เท้าถือไม่ใช่
เออ เออเออโอเคครับ
นะฮะ
อ่
เอาเลย
ลอง
า
featuring
มึง
อ่ะ
ยังเอายัง
3 4
เออ
เจ็บจริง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 เจ็บ
มึงมังกูมังมึงมังกูมังมึงมังอากูมังอามึงอามังอากูมังอามึงมังกูมังมึงมังกูมังพัดกันคนละทีละมึงมังกูมังมึงมังกูพัดกัน
จริงเจ็บจริงเจ็บ
เอ๊ะ
เขาทานเนื้อแดดเดียว
เดี๋ยว
พี่พินโยไม่ได้ทานฮะ
ของขึ้นแล้ว
ผมไม่ใช่ผมว่าผมต้องอารมณ์ตามเขาเออดนตรีมันต้องเออ
พี่เป็นโยของขึ้น
เออ
แล้วคุณไม่เข้าท่อนสักที
โอ้คุณร้องกันขนาดนี้หาท่อนเข้าลำบากครับผม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลั่นนี่เกลิงให้เลยดีกว่าแล้วก็เข้าร้องเลย
อ่า
โอราดิเกิงได้
ได้ครับได้โอเคครับ
ค่ะ
เอาแบบว่า รานิเกิงยาวๆนะเดี๋ยวจะโชว์รำด้วย
อ๋อเอ้ยคุณลำเลิมได้เหรอ
ได้ค่ะ
ผมลิเกนักรำ
อ๋อ
ค่ะ
เอวเขาเรียกว่าเอวกวาดตลาดครับ
เวลา เอ้ยเอวกวาดตลาดยังไงครับ
ลองทำดนตรี
ลิงเกลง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 เกลงลิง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 เกลงเกลงลิงเกลงโอ้โหคุณกวาดตลาดเอ้ยเอวกวาดตลาดจริงอ่ะ
โอ้ สุดยอด
คือไม่ธรรมดา
นั่นคืออะไรคือ
โอ้
เออ
อะไรคืออย่างนี้เขาเรียกอะไร
อะไรนะครับ
อะไรเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่ากวักเอวเรียกไม่ยก
โอ
โอ้แล้ว
อ๋อ
้
เดี๋ยวนะไอ้กวักเอวที่มันยกเข้าใจอยู่แต่นั่นน่ะมันสะดือหรือหลุมระเบิด
ก็บอกแล้วไงครับว่าแม่ยกคนอื่นตกหลุมรักแต่แม่ยกที่มาดูผมตกหลุมสะดือ
อ๋
โอ้
แต่
ออ่ะ
โอเค
งั้นโชว์เลยฮะ
เริ่มเลยค่ะ
เอาเริ่มร้องเลยดีกว่าครับ
รบกวนมาทำเสียงดนตรีใกล้ๆได้ไหม
เอาทำไมอ่ะ
จะไม่ค่อยได้ยินไงเพราะว่าดนตรีมันต้องใช้ดังๆไง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณ
เดี๋ยวทำเสียงดังให้
เอาดังๆนะครับ
ดังได้ค่ะ
ดังๆให้ดังๆให้
พอละนี่เกิดปุ๊บผมร้องเลยนะโอเคได้เลยครับผมขอบคุณมาก
แล้วนี่เกินแล้วเข้าเลยดีกว่าจะง่ายๆครับ ริงเกลงกลิงเกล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 ง
ลิเก ลูกทุ่ง ลงพุงนิดหน่อย
โอ้เพราะนะ
กองนะครับกองนะครับ
โป๊ะ
โต๊ะตึงตึง
ถึงโอเคโทษครับโทษครับ
ลิเกลูกทุ่งลงพุงนิดหน่อย
โต๊ะตึงตึง
แต่ยิ้มหวานจอยนะจ๋า
โต๊ะถึง
จะยิ้มทางซ้าย
อ๋อและ
ยายทางขวา
โป๊ะถึง
แม่ยกต่างก็มาลุมอ้อม
อ๋อโป๊ะถึง
ไปเล่น วันก่อนที่ปาก
ไปไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป ไป
โอ้ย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 
หายแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวคุณโจครับคุณผม โอ้ยไม่ได้เลยคุณ ทำไมอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย
ลิเก
พอครับ
ได้
พอแล้วครับ พอแล้วโอเค
มาทางนี้ฮะมาทางนี้ฮะ
คุณ มาตอนนี้เดี๋ยว รับคอมเมนต์เลย
โอ้
คุณชัยลู คุณชัยลูเชิญทางนี้ฮะ
โหคุณพี่โจ
ทำไมครับ
คุณพี่โจจะเป่าอะไรน่าจะดับกลิ่นสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่พินโยครับโจ
คุณโจครับ
เดี๋ยวนะคะ
คือเมื่อกี้
ชุดนี้คือพังหมดเลย
การแสดงของคุณคุณลำอ่ะเอวคุณไปเสียดสีกับชุดเนี่ยไฟลุกเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณโจ
ก็เอวคุณน่ะไปเสียดสี
อุ๊ยอะไรอะครับ
โอ้คนหายไปแถบหนึ่งเลยครับ
โอ้โหโทษด้วยครับ
แต่ผมขอตบมือให้นิดนึงฮะ
โอเคผมเป็นคุณโชดี
ถือว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถือว่าคุณมีสปิริตแล้วคุณเป็นคนที่ ผม นะผมว่าเจ๋งผมว่าเจ๋ง
เอาตัดสินเลยดีกว่าครับตัดสินเลยครับ
ผ่านฮะ
ผ่านแล้วนะครับหนึ่งผ่านแล้วครับ
ขอบคุณครับคุณโจ
คุณแบนครับ
คือ ผ่านแล้วกันค่ะคือแบนเป็นคนชอบแบบอ่านหนังสือพิมพ์นะคะเดี๋ยวจะไปเก็บที่โล่งๆอ่าน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันที่เขาร้องเลย
ไม่เกี่ยวค่ะ
นะครับเอางี้ครับ ไม่ผ่านครับ
ทำไม
นะครับเพราะว่าคุณผ่านไปแล้ว2ไงเดี๋ยวมันจะได้เป็นมาตรฐานของรายการ Chernyim Got Talen ของเรา
คุณสั่นๆนี่คุณตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ผมหนาว
อ๋อถ้าหนาวแล้วเดี๋ยวทีมงานเตรียมผ้าเพื่อเช็ดให้เขาเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับรอบหน้าเจอกันครับ
พอแล้วฮะ
เโชคดีโชคดี
โอเค
นี่แหละครับนะครับรายการของเรา Chernyim Got Talen
นะฮะแล้วก็ยังอยู่กับพวกเราทุกสัปดาห์ครับกับผมโจ
เบล
พิงเหยว
นะฮะในรายการเกลียนโชว์
Chernyim Got Talen.